สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับวันนี้ผมTUTA Farm นะครับสีภาพพี่น้องมาเบิ่งงัวนะครับที่กำลังกินหญ้านะครับผมอยู่ในตอนเช้านะครับผมสี่ห้าโมงเช้านะครับผมเขาให้กินสวยจักหน่อยนะครับเพราะว่ากว่าจะหาหญ้ามาได้หาหญ้าแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมนี่ครับพี่น้องครับเบิ่งครับงัวแต่ละตัวนะครับที่เขาอ่าเลี้ยงนะครับก็จะเป็นงัว เอฟ หนึ่ง เกือบทั้งหมดแล้วนะครับผมส่วนลูกของ เอฟ หนึ่ง นะครับก็จะกลายเป็น เอฟ สอง นะครับแต่ว่าบางตัวก็ได้เป็นตัวผู้นะครับผม อ่านี่ครับพี่น้องครับเบิ้งครับ งัวกับ ลักษณะค่อนข้างจะดีนะครับผม กินเก่งนะครับทนต่อโรคนะครับผม อ่านี่ครับพี่น้องครับเบิ้งครับ อันนี้คือเขาเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับที่เขาบ่ได้ใส่หัวอาหารหรืออาหารข้นนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมที่เขาใส่หญ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวกกับการใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับที่เป็นวัวประมาณเลือดร้อยนะครับ อ่า งัวก็จะมีโครงสร้างลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับก็บ่ได้อ้วนปานใดแล้วก็บ่ได้จ่อยปานใดนะครับอยู่ในลักษณะค่อนข้างที่จะสมส่วนนะครับผม อ่านี่ครับพี่น้องครับเบิ้งครับ <coughs> หัวก็จะมีลักษณะหน้าตาค่อนข้างที่จะคือกันนะครับเพราะว่าเกิดจากพ่อเดียวกันพี่น้องครับพ่อเดียวกันนะครับ ก็เลยมี ลักษณะค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันนะครับผม นี่ครับพี่น้องครับเบิ้งครับ อ่าส่วนตัวผู้สองตัวนี้นะครับตัวผู้น้อยนะครับก็กินหญ้าบ่ได้หลายนะครับกินแป๊บเดียวก็อิ่มแล้วนะครับผม อ่านี่แหละครับพี่น้องครับการเลี้ยงงัวแบบบ้านๆนะครับที่เขาบ่ได้อ่ามีการให้หัวอาหารหรืออาหารข้นหรือพิถีพิถันปานใดนะครับเพราะว่าเขา แต่ก่อนนะครับเขาเฮ็ดระบบคอกแบบธรรมดาธรรมดาบ่ได้มีการศึกษาหาข้อมูลนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเขาก็จะมีการศึกษาหาข้อมูลนะครับเรียนรู้นะครับในสิ่งที่ มันน่าจะเป็นการพัฒนาฟาร์มเฮาคอกเฮานะครับให้ฟาร์มเฮาคอกเฮานะครับมีการยกระดับขึ้นนะครับผม อ่าพี่น้องครับเบิ้งครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นแม่บล็อกที่เขาใส่ในการผลิตลูกของเขานะครับพี่น้องสังเกตเบิ้ง ลักษณะค่อนข้างที่จะผอมนะครับเพราะว่ามันให้ลูกนะครับ และที่สำคัญนะครับ เฮาสิเลือกแม่บอกแต่ละตัวนะครับเฮาต้องคำนึงหลายๆปัจจัยนะครับหนึ่ง มันแล้วแต่คนนะครับผมแล้วแต่คนมักนะครับสำหรับ ฟาร์มผมนะครับ ผมสีมาแบ่งแยกให้ฟังว่าเป็นอย่างเขาคือใส่แม่บอกลักษณะแบบนี้พี่น้องครับเบิ่งครับค่อนข้างที่จะผอมนะครับผมผอมนี่เกิดจากหยังนะครับ เกิดจากการที่มันให้นมลูกนะครับให้นมลูกดีนะครับ ผมเขาก็จะเอามาเป็นแม่บอกบวกกับนิสัยนะครับ นิสัยดีเลี้ยงลูกเก่งนะครับเขาก็จะเอาเป็นแม่บอกพร้อมนะครับ ผมและก็ไม่ต้องสังเกตเบิ่งครับ โครงสร้างค่อนข้างที่จะใหญ่บวกกับความสูงพร้อมนะครับบอกง่ายๆคืองัวตัวนี้นะครับ มันติด ลูกกระทบฮินดูบราซิลมานะครับผมผมก็เลยมองว่าคันเขาเอาลูกกระทบฮินดูบราซิลนะครับ ผสมกับงัวบราห์มันเลือดร้อยของเขานะครับ มันก็จะน่าจะได้งัวที่มันมีโครงสร้างค่อนข้างที่ใหญ่นะครับคันลูกออกมาเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ ลูก เอฟ หนึ่ง ชุดนั้นนะครับ ก็จะย่อม มีโครงสร้างค่อนข้างที่ใหญ่ขึ้นกันนะครับ ผมนะครับมันก็เลยเป็นการตัดสินใจให้เอาแม่บอกลักษณะแบบนี้นะครับ มีประมาณสามตัวนะครับ แม่บอกที่เขา ใส่ในคอกเฮานะครับ ก็จะเป็นส่วนมากนะครับ ก็จะเป็นลูกกระทบติดฮินดูบราซิลมานะครับ ผมนี่ครับ อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างจะผอมคือกัน เพราะว่าให้นมลูกพี่น้องครับ การที่งัวให้นมลูกนะครับงัวจะ สูญสูญสูญเสียนะครับ ที่มันเป็นโครงสร้างของกล้ามเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นเฮ็ดให้จ่อยนะครับนี่ครับ แต่ว่าเขาก็ต้อง เลือกงัวที่มีมีนิสัยที่ดีแล้วก็ให้นมลูกที่ดีพร้อมนะครับ ผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับกับพ่อเคกันด้วยครับถ้าพี่น้องถูกใจกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm เด้อครับขอบคุณครับ